วันนี้จะมาเล่านิสัยของหนุ่มสกอตแลนด์นะคะ ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษก็จริง แต่ว่าหนุ่มอังกฤษกับหนุ่มสกอตแลนด์นิสัยจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะนิสัยข้อแรกเลยหนุ่มประเทศนี้นะคะ เขาจะขี้อายนะคะ ถ้าเกิดว่าเขารักใครเขาชอบใคร เขาจะไม่บอกทันทีนะคะ เขาจะเก็บความรู้สึกเอาไว้จนวันหนึ่งเขามีความกล้า เขาถึงจะยอมบอกเรา เอ่ยปากบอกเราเองนะคะ อย่างสามีครูเนี่ยใช้เวลานานมากหลายเดือนกว่าที่จะเริ่มบอกรัก เสร็จแล้วเราก็เลยถามเขาไปว่า แล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่บอกเนี่ยรักหรือยัง เขาบอกว่ารักแล้ว แต่เขาไม่กล้าแสดงออกนั่นเองนะคะ แล้วก็สองหนุ่มประเทศนี้ส่วนใหญ่จะไม่โรแมนติกนะคะ เขาจะเป็นแบบตรงไปตรงมาจะไม่โรแมนติก อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราคาดหวังว่าเขาจะซื้อดอกไม้สักช่อให้เราเนี่ย เป็นไปได้ยากมากเลย เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ เรื่องที่สามนะคะ หนุ่มประเทศนี้เขาค่อนข้างที่จะพูดแบบถนอมน้ำใจคนนะคะ เขาจะไม่พูดตรงๆว่าสิ่งไหนที่เขาไม่ชอบนะคะ อย่างเช่นวันก่อนเนี่ยครูทำอาหารให้สามีแล้วมันเผ็ดเกินไป สามีก็ไม่กล้าพูดตรงๆว่าเขากินไม่ได้เพราะมันเผ็ด แต่เขาพยายามกินแล้ว แต่ก็กินไม่หมด เราก็เลยไม่กล้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คิดว่าเขาคงจะอิ่ม เสร็จแล้วมาเมื่อวานเขาเลยสารภาพว่าที่เขากินไม่หมด เพราะว่าอันนี้มันคือเผ็ดเกินไปสำหรับเขา และอีกอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณให้ของขวัญกับหนุ่มประเทศนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณให้ปุ๊บเขาก็จะบอกว่าขอบคุณมากเลย ฉันชอบมากหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่เบื้องหลังถ้าเกิดเขาไม่ชอบนะคะ เขาก็จะไม่พูดต่อหน้าเรานะคะ เขาจะมีแต่บอกว่าชอบแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ เขาจะไม่ลืมใช้คำว่าขอบคุณโดยเด็ดขาดนะคะ ส่วนข้อต่อมานะคะ หนุ่มประเทศนี้ค่อนข้างที่จะจริงใจนะคะ แล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ คือตรงไปตรงมาหมายความว่าในเรื่องของสิ่งที่มันถูกต้องเขาจะตรงไปตรงมา อย่างเช่น อย่างกฎระเบียบเนี้ย คนประเทศนี้เขาจะเคร่งครัดกับกฎระเบียบมาก อย่างถ้าเกิดว่าเขาดื่มไปสักแก้วหนึ่งเนี่ย เขาจะไม่ขับรถเลยนะคะ เทียบกันกับหนุ่มอังกฤษนะคะ หนุ่มที่มาจากอังกฤษเนี่ยเขาอนุญาตให้ดื่มได้ครึ่งแก้วนะคะ แต่ว่าสกอตแลนด์เนี่ยแม้แต่ครึ่งแก้วก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนเนี่ยเขาจะรู้ว่าโทษของการดื่มแล้วขับเนี่ยเป็นยังไง มันร้ายแรงแค่ไหน เขาก็จะรักษากฎระเบียบนะคะ ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้องเขาก็จะโทรเรียกตำรวจทันที หรือว่ากรณีที่เขาขับรถไปบนท้องถนนแล้วเขาเจอคนขับรถที่นิสัยไม่ดี ขับปาดซ้ายปาดขวาเขาก็จะโทรเรียกตำรวจ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่จีบหนุ่มสกอตติชอยู่ จีบหนุ่มที่มาจากสกอตแลนด์อยู่ มารายงานตัวให้ฟังหน่อยนะคะ ว่านิสัยโดยส่วนใหญ่เขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ครูก็เล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ